เดี๋ยววันนี้ผมจะ เข้าไปในควีนนะฮะเขามีคนรับหิ้วกลับไทยนะครับ ก็ผมก็จะฝากเสื้อไปให้ FC ผมนะครับ คนแม่งโคตรเยอะเลยวันนี้มันเป็นวันเสาร์นะ รีบไปกดตังค์ดีกว่า โอเคครับทุกคนเรียบร้อยแล้ว บ้านเขาน่าอยู่มากเลยนะแถวเนี้ยแม่งน่าอยู่เพราะว่าคนไทยอยู่เยอะนะครับ เนี่ยบ้านเขา คนไทยเพียบเลยนะ โอ้นี่สวยนะ นู้นน่าจะเป็นคนไทยนะ ผมเอากินนี่ที่หนึ่งแล้วก็ to go ที่หนึ่งนะได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมสั่งอะไรไปบ้างนะครับ นี่ครับ เต็มทุกพื้นที่ไม่เคยเจอเยอะขนาดนี้นะสงสัยรถไฟมันเลทนะ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ เข้าไปในควีนนะฮะ เจ้า เสื้อส่งกลับไทยนะ จะฝากเขากลับไทยนะฮะเขามีคนรับหิ้วกลับไทยนะครับ แล้วก็ผมก็จะฝากเสื้อไปให้ FC ผมนะครับ ก็รองเท้าเสื้อผ้าเอาไปส่งไปให้หลานที่บ้านนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเสียค่าส่งเท่าไหร่ จริงๆ ตอนแรกก็กะจะส่งพวกชิปปิ้งธรรมดานะ แต่ว่าชิปปิ้งเนี่ยรองเท้าเนี่ยแพงมากๆนะครับ จะตกอยู่คู่ละประมาณ80 เหรียญนะ ผมเคยส่งไปทิ้งแล้ว โดนค่าส่งไป 80 เหรียญนะครับ แต่เนี้ยเขารับหิ้วเขาก็จะโดนประมาณสัก 25 เหรียญนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า รวมเสื้อผ้าด้วยรวม รองเท้าด้วยเนี่ย ผมจะโดนไปเท่าไหร่วันนี้นะครับ ไปครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินที่ควีนด้วย ผมไม่มีเงินสดลืมไปเขาอาจจะต้องการเงินสดนะก็เดี๋ยวเราแวะกด เงินสดเผื่อไว้แล้วกันนะครับ คนแม่งโคตรเยอะเลยวันนี้มันเป็นวันเสาร์นะ คนเยอะมาก เห็นไหม โอ้คนแน่นเลย รีบไปกดตังค์ดีกว่า เอาแบงค์20นะ150แล้วก็เอาแบงค์20แล้วก็แบงค์10โอเคทุกคนครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะ ข้างหน้านี้ นะ แม่งเหนื่อย เดินทางประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันซิว่า จะเสียกี่บาทนะผมบ้านผมไม่มีกิโลชั่งนะ พวกเสื้ออย่างเงี้ยเขาคิดเป็นกิโลนะฮะแต่ว่ารองเท้าเขาคิดเป็นคู่นะ รองเท้าเนี่ยโดน25 เหรียญอยู่แล้วฮะ สำหรับใครที่ ยังไม่เข้าใจหรือว่าไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีการรับหิ้วแบบนี้นะฮะ เขาก็จะกลับไทยนะครับ แล้วกระเป๋าเขาว่างเขาก็เลยรับหิ้วให้เรานะฮะ ก็เขาก็คิดเป็นกิโลนะครับ ถ้าอันเนี้ยน่าจะ กิโลละ25เหรียญฮะแล้วก็รองเท้าคู่ละ25เหรียญเหมือนกัน ส่งให้ถึงหน้าบ้านที่ไทยเลย ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเสีย กี่บาทสำหรับวันนี้นะฮะก็มี หลักๆก็มีเสื้ออยู่ 5-6 ตัว นะครับ แล้วก็รองเท้าคู่หนึ่ง ไปใกล้ถึงแล้ว โอเคครับทุกคนเรียบร้อยแล้ว บ้านเขาน่าอยู่มากเลยนะแถวนี้แม่งน่าอยู่เพราะว่าคนไทยอยู่เยอะนะครับเนี่ยบ้านเขา ฝั่งเนี้ยเป็นหลังนะแต่ฝั่งนู้น เป็น คล้ายอะไรทาวน์โฮม ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมบ้านเราอ่ะสรุปนะฮะโดนไป เฉพาะเสื้อนะครับ มันโลกว่าๆนะแต่เขาต้องปัดเป็น2โลนะครับ ก็ โลละ25นะครับก็เป็น50นะครับแล้วก็รองเท้า25รวมเป็น75เหรียญนะที่ผมจ่ายเข้าไปนะฮะก็โอเคฮะเขาส่งให้ถึงบ้านเลยเดี๋ยว เราไปต่อหาอะไรกินใน ร้านที่ ร้านไทยแถว ไทยทาวน์แล้วนะ คนไทยเพียบเลยนะ ข้างหลังเมื่อกี้เขาก็คนไทยเหมือนกันผมมาถึงแล้วนะ เส้นถนนวูดไซด์เนี่ยตรงนี้ ร้านอยู่ด้านหน้านู้นนะ ข้างหน้านู้นเขามีจัดกิจกรรมอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวเราไปดู นี่ก็ร้านไทยนะ ไทยอายาดา เดี๋ยวไปเดินดูก่อนดีกว่าว่า มันมีอะไรนะแล้วค่อยกลับมาซื้อข้าว โน่นร้านป้าน้อยนะที่เรามาครั้งก่อน ก็จะมีดนตรีมาเล่นนะ ส่วนมากจะเป็นภาพวาด
So this one ranges from either
โอ้อันนี้สวยนะ น่าจะเป็นคนไทย นู้นน่าจะเป็นคนไทยนะ ปิดถนนหนึ่งบล็อกนะแล้วเอาพวกภาพวาดภาพอะไรมานะ ผมคิดว่ามีร้านคนไทยอยู่ร้านหนึ่งนะ ภาพวาดที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยเลย คล้ายๆมาแนวทางไทยเรานะ โอเคเดี๋ยวได้เวลาแล้วไปร้านข้าวแกงแล้วกันเราก็ไปหาดูซิว่ามันมีอะไรกินบ้างนะ ถึงแล้วโอ้ยคนเต็มเลย เดี๋ยวผมจะกินพะโล้นะฮะผมเอากินนี่ที่หนึ่งแล้วก็ ทูโกที่หนึ่งนะฮะพะโล้กับอันเนี้ยครับ ครับ เหมือนกันเลยนะฮะ นี่อันนี้น่ากินมาได้เลยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมสั่งอะไรไปบ้างนะครับ นี่ครับ ตอนแรกว่าไม่เห็นอันนี้นะเขาบอกว่าจะเอาสองอย่างเหรอ ผมสั่งอันนี้กับอันนี้แกงแดงกับพะโล้นะตอนแรกพอไปเห็นอันนี้ก็เอาสามอย่างเลยแล้วกัน เป็นตับไก่นะตับไก่นะลองชิมหน่อยครับ อร่อยครับอร่อยเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อน นี่อันนี้กินบ่อยนะ อันนี้ไม่เท่าไหร่แต่พะโล้มาทุกครั้งกินทุกครั้งนะ แล้วก็ผมก็สั่งกลับบ้านอีกหนึ่งนะครับ รวม30 เหรียญนะกลับบ้านด้วยกินนี่ด้วยโอเคเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราเดินมาด้านหลังไปกิน หาขนมหวานกินกันแล้วกัน ไปมาที่ร้านขนมเนี่ยครับ นี่ครับ อันนี้ร้านข้าวแกงอยู่นี่นะฮะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นร้านขนมเลย ครับ
ของใครเอ่ย ของใครหยิบอะคะ
ก็อันนี้
คุณพี่นะคะ
ครับ แป๊บนึงครับ พระ
20ค่ะ รับอะไรเพิ่มไหมคะ
อันนี้ขายไงฮะ
อันนี้ขายชิ้นละเหรียญนะคะ กล่องหนึ่ง5 ชิ้น
10 ชิ้นแล้วนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
รวมกันนะ
30 เหรียญจ้ะ
โอเค ซื้อขนมไป30 เหรียญนะฮะแล้วก็กินข้าวไป30 เหรียญโดนไป60 เหรียญนะฮะไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันแล้ว เราต้องเดินไปขึ้นรถไฟเดินอีกประมาณ กี่นาทีวะเนี่ยประมาณ5 นาที ใช้เวลาจากรถไฟไปถึงบ้านผมก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ไปงั้นเดี๋ยวเรา เดินทางกลับกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมให้ดูคนนะแม่งโคตรเยอะเลยเต็มทุกพื้นที่ไม่เคยเจอเยอะขนาดนี้นะสงสัยรถไฟมันเลทนะ เนี่ย เต็มหมดเลยอ่ะ มาครับทุกคนถึงบ้านแล้วโอ้โหกว่าจะถึงได้ผมหลับไปพักใหญ่ๆเลยนะมาเดี๋ยวมาดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้างนะอันนี้ข้าวเหมือนเดิมนะ3อย่างเหมือนเดิมที่ผมกิน ขนมเบื้องแบบนี้นะครับ ผมเอาไส้รวมๆกันมานะทั้งไส้หวานไส้เค็มนะ ชิ้นละ1เหรียญนะเท่ากับประมาณ38บาท ไทยนะตอนนี้เงินบาท1เหรียญเท่ากับ38บาทนะครับ ชิ้นละ38บาทครับดูซิว่าจะอร่อยไหม มีไส้หวาน ก็เหมือนเมืองไทยนะ แต่ไส้จะน้อยหน่อยแต่อร่อยอร่อยครับ ที่ สองเป็นข้าวเหนียวดำสังขยานะผมชอบมากๆนะข้าวเหนียวสังขยา วันนี้ ขนมชั้นนะฮะ อันนี้กล่องละ5เหรียญนะฮะ5เหรียญ5เหรียญ5เหรียญหมดเลยนะฮะ แล้วก็อันนี้ อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> ไส้สังขยานะครับ ไม่ชื่อไม่ได้ อันนี้ ขนมเปี๊ยะนะฮะขนมเปี๊ยะอันนี้ก็5เหรียญ เนี่ยขนมหมดไป30เหรียญนะฮะแล้วก็ข้าว30เหรียญก็เป็น60เหรียญนะฮะ ก็ถือว่านานๆเข้าไปทีนะฮะ ก็ได้กินของอร่อยก็ถือว่าคุ้มนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกิน ไอ้ไส้สังขยาแล้วกันนะ อร่อยเลยนะ อันนี้เด็ดเลยฮะ เบิ่งก่อนอร่อย อันนี้ไม่น่าเอามาเยอะเลย อะไรนะ เนี่ย แพงก็แพง ซื้อมาสัก10ชิ้นตอนแรกเอา5ก็ดีละ พอมากินนี่ปั๊บไม่อยากกินนู่นเลยอันนี้อร่อย อันนี้อร่อยอยู่แล้วนะเนี่ยผมกินบ่อยมั้งเนี้ย เนี่ยฮะ3อย่างเนี่ยอันนี้นานๆกินทีนะไปไม่ทัน ไปไม่ค่อยทันมันหมดก่อนนะฮะอันเนี้ย ไอ้ไส้สังขยาเนี่ยเอ้ยอะไรไส้สังขยาเนี่ย โตเกียวอะไรวะ แพนเค้กโตเกียวอะไรทุกอย่างมั้ง ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะผมจำไม่ได้เนี่ยแล้วมันเป็นไส้สังขยาเนี่ย ติดอยู่ที่ปากอ่ะ นึกไม่ออก สงสัยจะหมดละ5อันสำหรับคลิปนี้ ตั้งแต่เช้านะผมพาไปดูการส่งฝากของกลับไทยนะเขาทำกันยังไงนะ ฝากคนไทยด้วยกันนะหิ้วกลับนะครับ ก็ได้รู้ทั้งหมดจบกระบวนการมาแล้วผมโดนไป 75 เหรียญนะค่าฝาก นะครับ ก็ได้ออกเดินทางไปในที่ที่ไม่เคยไป บ้านที่ผมไปฝากเนี่ย ผมยังไม่เคยไปนะมันเลยควีนไปหน่อยเดียว เลยควีนไปประมาณสัก ถ้านั่งรถอะนะไม่เกิน10 นาที มันก็อยู่ที่ควีนเนี่ยฮะเขตควีนเนี่ย แต่ว่ามันห่างจากไทยทาวน์อะไปประมาณถ้านั่งรถเมล์นะที่ผมนั่งมา ประมาณ10 นาทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บายครับ